4 วิธีแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารในผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายหรือระยะ 3B45 นะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้สูงอายุเนาะอาการ4อาการนี้นะคะคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารทานได้น้อยนะคะ ก็จะพบในผู้ป่วยไตเสื่อมของเรา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหานี้กันนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนใครเข้ามาอาจารย์เปิ้ลฝากแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็มาพบกันยามค่ำคืนนะคะเอ๊ะไม่ได้มาหลายวัน แต่วันนี้อาจารย์จะมาบอกเคล็ดลับดีๆสำหรับพวกเรานะคะ ในการเอาไปใช้ได้ทันทีเลยนะ เอาไปใช้ช่วยคนไข้ได้ทันทีเลย 4 วิธีแก้อาการนะคะ คลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารนะคะ ในผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะไตระยะสุดท้ายหรือผู้สูงอายุนะคะ อันนี้มาช่วยกันในข้อนี้นะคะ ผู้ป่วยล้างไตฟอกไตก็ใช้ได้นะคะ ข้อนี้เนาะมาค่ะทุกคนมาใครเข้ามาก็ทักทายกันก่อนนะคะ อาจารย์เปิ้ลมี4วิธีสั้นๆมาบอก ง่ายด้วยนะคะ ง่ายด้วยเอาไปใช้ได้ทันทีด้วยนะคะ แก้อาการ นะคะ แก้อาการคลื่นไส้อาเจียน แก้อาการคลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร ทานได้น้อย ในผู้ป่วยไตเสื่อมหนึ่งนะคะ มาเลย สวัสดีค่ะนะคะ มาคุณก็ซิล่านะคะพระอาจารย์สวัสดีค่ะนะคะชาว TikTok สวัสดีค่ะนะใครมีปัญหาเหล่านี้บ้างนะคะ ใครเคยมีไหมที่ญาติของตัวเองทานอาหารได้น้อยนะคะ พอป่วยเป็นโรคไตแล้วเนี่ยทานอาหารได้น้อย หรือบางคนมีภาวะคลื่นไส้นะคะคลื่นไส้ผะอืดผะอมนะคะ อันนี้ก็เป็นได้สำหรับคนไข้โรคไตโดยเฉพาะไตระยะสุดท้ายหรือว่าไตระยะ 3B45 ที่อัตรากรองของเสียของเราเหลือน้อยนะคะ หรือบางคน อาเจียนนะคะ อาเจียนก็มีนะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะการที่อาเจียนเนี่ยเกิดจากภาวะที่ของเสียคั่งอยู่ในร่างกายมากเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากบางทีภาวะ ทานได้น้อย เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้เหมือนกัน เราต้องมาดูว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร สวัสดีค่ะนะคะ วิธีการแก้ปัญหาข้อที่1เลยนะคะ ข้อที่1นะมาเป็นไปได้ทุกคนนะทุกคนโอกาสที่จะมีภาวะคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารทานได้น้อยเนี่ยในคนไข้โรคไตหรือแม้แต่คนไข้โรคเบาหวาน หรือว่าผู้สูงอายุของเราก็มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหานี้ไม่ใช่เฉพาะคนไข้โรคไตเนาะคนที่ผู้สูงอายุก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ ข้อที่1ค่ะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่1ก็คือ เน้นเลยนะคะ คลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารทานได้น้อย เกิดภาวะใดเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ หรือเป็นระยะเวลานานๆก็ตาม ข้อที่1ก็คือให้คนไข้นะคะ ในช่วงนั้นทานอาหารน้อยๆแต่บ่อยๆนะคะ ทานอาหารน้อยๆแต่บ่อยๆคลื่นไส้อาเจียน ไม่ว่าจะเกิดจากภาวะโรคไตระยะสุดท้าย หรือว่าคนไข้เป็นผู้สูงอายุนะคะ หรือเป็นคนไข้โรคเบาหวาน หรือคนไข้โรคมะเร็งใช้ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ เราจะ ให้อาหารคนไข้หรือถ้าเป็นตัวคนไข้เองก็ทานอาหารในช่วงนั้นน้อยๆแต่บ่อยๆนะคะอาจารย์เคยเจอคนไข้ในโรงพยาบาลนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะคนไข้ในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะที่คุณหมอเขาบอกว่าขึ้นไปดูคนไข้หน่อยคนไข้ทานได้น้อย ก็เกิดจากจะเป็นแบบนี้ถ้าในภาวะเจ็บป่วยเนาะเราเบื่ออาหารบางคนนี่แบบเบื่ออาหารไม่อยากกิน ก็จะกินแค่มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นกินแค่มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นเพราะว่า กินตามเวลายา อันเนี้ยจะยิ่งทำให้คนไข้เนี่ยมีภาวะ ทรุดลงเร็วนะคะเพราะว่าร่างกายต้องใช้อาหารนะคะในการฟื้นฟูสุขภาพเนาะสมมุติว่ามื้อเช้าคนไข้เบื่ออาหารจริงๆทานไม่ได้เลยคลื่นไส้อาเจียนนะไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดนะ แล้วเราก็ให้คนไข้เนี่ยหรือตัวคนไข้เองก็กินแบบกินข้าวต้มแค่ 2-3 คำ กินข้าวต้มแค่ 2-3 คำแล้วก็กินยาเป็นกำๆอันนี้คือมื้อเช้าจบไปอ้าวเดี๋ยวรอมากินมื้อกลางวันอีกพอมื้อตอนกลางวันนะคะทุกคนคนไข้ก็จะกินข้าวแค่ 2-3 คำแล้วก็ไปกินยา เช้ากลางวันเย็นคนไข้กินแค่นี้แบบนี้ถามว่าคนไข้จะฟื้นฟูร่างกายได้ยังไงเอาแต่ยาไปแต่ไม่มีอาหารเข้าไปช่วย เพราะฉะนั้นวิธีการของเราก็คือ เน้นการให้อาหารน้อยๆแต่บ่อยๆนะคะ ให้อาหารน้อยๆแต่บ่อยหมายความว่ายังไงคือมื้อเช้าเนี่ยคนไข้อาจจะกินแค่ 2-3 คำไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าเดี๋ยวสายๆกินต่อ เดี๋ยวสายๆสมมุติว่าถ้าเป็นคนไข้โรคไตระยะ 1 2 3 A เนาะ หรือว่าเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้เป็นไตระยะสุดท้ายนะที่ไม่ได้เป็นไตระยะ 3B 4 5 นะที่ยังดื่มนมได้นะสมมุติว่าเช้าเนี่ยเราอาจจะให้กินข้าวต้มไปนะคะสัก 2-3 ช้อนไม่เป็นไรแล้วคนไข้เนี่ย ก็ยังแบบทานได้ไม่ไหวอะ่ะและเป็นไตระยะ 1 2 3 A อ่ะหรือว่าเป็นคนไข้โรคมะเร็งคนไข้ผู้สูงอายุคนไข้โรคเบาหวาน เราก็ อาจจะให้เขาทานอาหารอ่อนๆอาจจะเป็นดื่มนม หรือเป็นพวกซุปฟักทองซุปข้าวโพดถ้าไม่ใช่คนไข้โรคไตระยะ 3B 4 5 นะฟัง นะคะถ้าไม่ใช่คนไข้โรคไตระยะ 3B 4 5 ให้คนไข้ กินข้าว 3-4 คำไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวเราเสริมนม เดี๋ยวเราเสริมอาหารทางการแพทย์ เนาะถ้าเป็นสูตรระยะต้นๆก็อาจจะกินเอนชัวได้นะก็จะมีหลายแบรนด์เนาะเนสเล่อย่างเงี้ยค่ะเอนชัวเนสเล่ออปติมัมหรืออะไรของเขาเนี่ยนะคะมีเยอะนะคะหรือว่าเป็นมาเลสหรือว่าวันรีนอลก็ได้ถ้าเป็นไตระยะ ต้นๆนะคะ กินน้อยแต่กินบ่อย เนาะหนึ่งคือให้กินโจ๊กกินข้าวต้ม พอสายๆหน่อยอาจจะเสริมนมถ้าไม่ใช่เป็นไตระยะ 3B 4 5 นะถ้าไม่ใช่เป็นไตระยะ 3B 4 5 นะอาจจะเสริมนมนะคะกินบ่อยแบ่งจากเคยที่เราแบ่งเป็น3มื้อเราก็แบ่งเป็น5มื้อ เช้าสายเที่ยงบ่ายเย็น นะคะ6มื้อก็ได้ก่อนนอน เพื่อที่จะทำให้คนไข้เนี่ยสะสมพลังงานจากอาหารนะคะไม่ให้ ขาดอาหารขาดสารอาหารไม่ให้ทานอาหารได้น้อยจนเกินไปเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะอันนี้เป็นภาวะด้านโภชนบำบัดโภชนาการเลยนะคะใช้เพื่อช่วยการรักษาของคนไข้น้อยแต่บ่อย โอเคไหมน้อยแต่บ่อยนึกออกไหมนะคะแต่ถ้าเป็นไตระยะ 3B 4 5 สมมุติว่าเอ้าเมื่อเช้านี้คนไข้ทานได้แค่ 3-4 คำเบื่ออาหารละ เราก็อาจจะชงมาเลสหรือวันรีนอลนะคะวันนี้เพราะสองตัวเนี้ยเป็นสูตรของผู้ป่วยไตก่อนฟอกชงเสริมเพิ่มพลังงานไปให้คนไข้ในช่วงระยะเวลาที่เขาทานอาหารได้น้อย คลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหาร นะคะแล้วก็ทานได้น้อย เพราะฉะนั้น การแก้ปัญหาแบบนี้ คนไข้จะไม่ทรุดลงไปมากเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆโอเคไหมการแก้ปัญหาข้อที่1โอเคนะทุกคนเนาะไป 1 2 3A คุณอาจจะทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ คุณก็ทานดื่มนมสายๆหน่อยดื่มนมนะคะตอนที่คุณพ่ออาจารย์ป่วยเนี่ยอาจารย์จะใช้วิธีการแบบนี้ค่ะคือทานข้าวไม่ค่อยได้อยู่แล้วเนาะอายุเยอะนะคะเราก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็ ให้คุณพ่อดื่มนมหรือบางทีเราก็ชงอาหารทางการแพทย์ให้คุณพ่อดื่ม เพื่อที่ท่านจะได้มี อาหารเข้าไปในร่างกายพอสมมุติว่าคนไข้ทำได้แบบนี้แล้วเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาฟื้นตัวขึ้นมาเขาก็สามารถที่จะไปกินอาหารปกติได้เนาะอันนี้คือข้อที่1นะคะโอเค ข้อที่2ค่ะนะคะเดี๋ยวทักทายกันก่อนนะคะสวัสดีนะคะชาว TikTok ค่ะนะคะใครเข้ามาก็ฝากแชร์ด้วยเนาะนะคะสวัสดีนะคะชาวแฟนเพจของอาจารย์ใครเข้ามาฝากแชร์ด้วยค่ะปัญหานี้เป็นกันเยอะมากนะคะพี่ดูน้องทิพย์นะคะสวัสดีค่ะนะคะคุณพี่โคสิตากันน้ำสลัดอร่อยมากรสนัวมากขอบคุณมากนะคะคุณเรนูสวัสดีค่ะคุณนวลละอ้อนะคะคุณมิก กินาใช่ไหมคะถูกไหมคุณก็อตซีล่าคุณแม่แม่โอเคนะจ๊ะสวัสดีค่ะเนาะข้อที่2ค่ะ เสียงอาจจะไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะคะข้อที่2นะคะหลังจากการที่เรากินน้อยแต่บ่อยเนาะข้อที่2คือให้หา บางคนบอกว่าบางทีแบบว่าช่วงมีปัญหาแบบนี้คุณหมออาจจะแบบว่าให้ดื่มให้ชงน้ำหวานดื่ม ก็อาจจะไม่ทั้งหมด นะคะชงน้ำหวานอื่นดื่มก็อาจจะไม่ทั้งหมดนะคะแบบว่าคนไข้มีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำก็ให้ชงน้ำหวานดื่มอันนี้ก็อาจจะไม่ทั้งหมดนะคะเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนการที่เราอาจจะ ชง น้ำผึ้งมะนาว เปรี้ยวๆนะคะน้ำผึ้งมะนาวเปรี้ยวๆจิบๆทั้งเป็นร้อนเป็นเย็นเอาที่สะดวกเอาที่ชอบ หรืออาจจะเป็นน้ำหวาน เคบูบอย แต่ไม่เยอะ เอานิดเดียว ชงผสมกับน้ำต้มสุกนะคะ ให้ดื่มหรือว่าแช่เย็นๆไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเขาเรียกว่าบางทีมันก็เป็นอาการเราต้องสังเกตแบบนี้นะคะ ทุกคนถ้าสมมติว่าคนไข้ที่มีประวัติเป็นเบาหวานด้วยนะคะ แล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างเงี้ยค่ะเบื่ออาหารมันมีหลายสาเหตุอาจจะเกิดจากภาวะ ไตขับของเสียได้ไม่ดี ก็มีของเสียคั่งแล้วมันก็จะมีอาการแบบเนี้ยเนาะอยู่ในร่างกายสองก็อาจจะเกิดจากภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ นะคะ hypoglycemia คนไข้ก็จะมีอาการแบบเนี้ยเราต้องสังเกตคนไข้ก่อนหน้านี้ค่ะว่าเขากินได้มากกินได้น้อย หรือเกิดจากปัญหาอะไรกันแน่ เพราะว่าอาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารมันไม่ได้มีเกิดจากสาเหตุแค่ไตเสื่อมอย่างเดียว มันก็มีหลายสาเหตุถูกไหมเราก็ลองไปดูซิว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่คนไข้จะมีปัญหาแบบนี้เขาเป็นอะไรขึ้นมา เขาเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาเขากินได้น้อยไปหรือเปล่า หรือว่าเขาไปกินแบบอาหารที่แบบโอ้โปรตีนหนักๆหรือว่ากินเค็มหรือว่าไปกิน หนังหมูหนังเป็ดหนังไก่หรือไปกินอาหารที่จะทำให้คนไข้เนี่ยมีภาวะอาการแบบนี้ได้เราไปสังเกตนะคะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาแบบทันทีก็คือลองชงน้ำผึ้งผสมมะนาว ให้เขาดื่มดื่มจิบจิบเปรี้ยวๆหน่อย นะคะ เปรี้ยวๆหน่อย นะคะ เปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงน้ำผึ้งผสมมะนาวหรือว่าอาจจะเป็นอาจารย์ว่าน้ำผึ้งผสมมะนาวเนี่ยมันดีนะตรงที่ว่าคือเราไม่ได้อาจารย์ไม่ได้แบบให้พวกเราทานเยอะนะไม่ได้ให้พวกเราชงเยอะนะแค่ให้แบบว่าได้ช่วยจิบๆในช่วงระยะเวลานั้นนะคือบางทีอาการคลื่นไส้บางทีเราอาจจะแบบบีบมะนาวเนาะบีบมะนาวนะคะแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนิดนึงนะคะแล้วก็น้ำอุ่นหน่อยนึงหรือว่าอาจจะคนไข้อาจจะกินแบบผลไม้เปรี้ยวๆนะคะอย่างเช่นที่เรากินได้เนาะก็พวกมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะมะม่วงอย่างเงี้ยก็แก้อาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะหรือการดื่มน้ำหวานนิดนึงก็ช่วยให้ทำให้คนไข้มีบางคนเนี่ยแบบว่าไฮโปทานอะไรไม่ค่อยได้เนาะน้ำตาลในเลือดต่ำมากก็ต้องใช้น้ำหวานเป็นตัวช่วยแต่ไม่มากแต่ไม่เยอะแล้วก็ไม่บ่อยเราไปหาวิธีการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุดีกว่าเนาะไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุดีกว่านะคะทุกคนการแก้ปัญหาด้วยน้ำผึ้งน้ำหวานอะไรบ่อยๆเนี่ยมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ แต่ว่าถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ต้องช่วยชีวิตคนไข้ไว้ก่อนนะโอเคนะข้อที่สองนะข้อที่สองนะคะโอเคนะจ๊ะดื่มน้ำผึ้งมะนาวนะคะหรือว่าน้ำหวานหรือว่าอาจจะเป็น น้ำขิงมะนาวก็ได้เอาที่ชอบอ่ะนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะนะคะอันนี้ก็เป็นการช่วยแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนหรือบางคนอาจจะกินแบบมะม่วงเปรี้ยวๆสัก 2-3 ชิ้น ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นการช่วยคนไข้เนาะ คุณดำริบอกว่าสวัสดีครับเพิ่งเข้ามาดูครับยินดีต้อนรับนะคะตอนนี้เป็นหวัดทานอาหารไม่ได้น้ำหนักลดและคลื่นไส้ด้วยค่ะนะคะพี่ดูนน้องทิพย์นะคะอาจารย์บอกเลยนะคะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้พอเราทานอาหารไม่ได้เนี่ยนะคะร่างกายขาดสารอาหารขาดพลังงานจากอาหารน้ำหนักก็ลดลงเรื่อยๆแล้วมีอาการคลื่นไส้คุณลองไปหาซิสาเหตุซิคุณตอนนี้คุณเป็นไตระยะสุดท้ายไหมคุณเป็นไตระยะ 3B 4 5 ไหมคุณมีค่าของเสียคุณเป็นเบาหวานที่คุมเบาหวานได้ไม่ค่อยดีไหมหรือว่าคุณกำลังเบื่ออาหารจากภาวะ เป็นโรคไข้หวัดอยู่นะคะแต่อาการแก้อาการไม่ต่างกันค่ะใช้4ข้อนี้แหละเนาะโอเคนะคะทานน้ำหวานได้บ้างเล็กน้อยค่ะที่อาจารย์เปิ้ลสอนอยู่นะคะบางคนก็เอาน้ำหวานไปชงแบบแดงโซดาอย่างเงี้ยค่ะนิดๆหน่อยๆมันได้อยู่แล้วเนาะโอเคนะจ๊ะข้อที่3ค่ะวิธีการช่วยข้อที่3นะคะ ก็คือการ ทานขนม ที่ไม่หวานมาก นะคะสมมุติว่าทานข้าวเนาะได้ 3-4 คำ แต่คนไข้เนี่ยมีขนมช่วย ถ้าเป็นไตระยะ 3B 4 5 หรือว่าระยะ 3 4 5 ที่มีขนมอาจารย์เปิ้ลเนี่ยคุณก็สามารถที่จะทานขนมของอาจารย์ได้ เพราะว่าเอาไปเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังงานเพราะบางทีคุณแบบเบื่ออาหารคุณไม่อยากทานน่ะแต่พอทานขนมเนี่ยคุณยังพอทานได้คุณก็ต้องเลือกขนมที่เหมาะกับตัวคุณเองถูกไหมขนมของอาจารย์เปิ้ลกลีบลำดวนไส้สับปะรดเนี่ยค่ะกลีบลำดวนไข่ขาวไส้สับปะรดนี่ก็พอได้นะเปรี้ยวๆนะคะแล้วก็อาจจะเป็นอะไรอีกล่ะนะครับขนมอะที่แบบคุณสามารถหยิบใส่ปากได้เลยอะแบบสบายใจอะคุณก็ทานไปในช่วงระยะเวลาที่คุณเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนที่คนที่บอกว่าน้ำหนักลดเนี่ยนะคะอันนี้ก็ต้องหาวิธีการช่วยคือเสริมขนม ที่ไม่หวานมากเป็นเจลลี่เป็นวุ้นนะคะเป็นเจลลี่เป็นวุ้น เล็กๆน้อยๆนุ่มๆอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะคนไข้ก็จะ มีพลังงานถึงแม้จะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายแต่เขาก็ได้แป้ง นะคะได้แป้งได้ พลังงานจากอาหารที่เรียกเป็นพวกขนมต่างๆเหล่านี้ก็อย่ามองข้ามนะคะเพราะบางคนเนี่ยแบบ ขนมก็ไม่กินอะไรก็ไม่กินก็กินข้าวแค่3 คำแล้วก็กินยาเดี๋ยวไปเที่ยงกินข้าว3 คำกินยาแบบนี้คนไข้ก็จะฟื้นตัวยากเนาะคนไข้จะฟื้นตัวยากนะจ๊ะอันนี้ข้อที่3แล้วเนาะนะคะ เพิ่งเริ่มให้เคมีระยะที่3นะคะคุณนภาเนาะทางคุณนภาเนี่ยนะคะก็อาจารย์แนะนำว่าตอนนี้เรารีบคือจริงๆแล้วการปรับพฤติกรรมการกินเนี่ยนะคะอาจารย์ว่าสำคัญตรงที่ว่าไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไตเป็นหัวใจเป็น SLE เป็น โรคมะเร็งเป็นอะไรก็ตามคุณรีบปรับอาหารให้สอดคล้องกับโรคของคุณ จะช่วยให้คุณเนี่ยฟื้นฟูร่างกายได้เร็วกว่าคนที่ไม่ปรับการกิน อย่างน้อยคุณมีต้นทุนชีวิตที่ดีกว่าเขาอะสมมุติว่าวันนี้เราเป็นโรคที่อาจจะเป็นโรคเบาหวาน นะคะ แล้วเรามีโรค อื่นเข้ามาอีกโรคมะเร็งโรคอะไรของเราเนี่ยเข้ามาอีกเนาะ เราก็อาจจะตื่นตระหนกตกใจเนาะกังวลแต่สิ่งสำคัญก็คือให้คุณปรับเรื่องอาหาร นะคะให้คุณปรับเรื่องอาหารให้ เร็วที่สุด ให้คุณปรับเรื่องอาหารให้เร็วที่สุดเพราะอย่างน้อยการลดการกินเค็มลงการเลือกโปรตีนคุณภาพดีการกินผักให้หลากหลายการกินผลไม้ที่ไม่หวานการดื่มน้ำที่เพียงพอการทำจิตใจให้สบายๆการกินอาหารให้เป็นเวลา มันก็ช่วยทำให้ต้นทุนสุขภาพของคุณเนี่ยดีกว่าคนที่ไม่ปรับอะไรก็ตามเนาะโอเคไหมนะจ๊ะเนาะบางวันเบื่อข้าวก็ทานขนมอาจารย์แทนค่ะได้ค่ะคุณพี่อย่าลืมนะทานขนมอาจารย์ก็อย่าลืมโปรตีนต้องเพียงพอนะทานไข่ด้วยนะจ๊ะข้อที่4ข้อที่4ละนะคะโอเคนะจ๊ะสนใจกีบลำดวนนะคะเดี๋ยวทักไปที่แอดมินได้เลยนะคะตอนนี้ขนมของอาจารย์เปิ้ลนะคะขนมเปี๊ยะรอบส่งวันพุธไม่แน่ใจว่าเต็มหรือเปล่านะคะ3กล่องส่งฟรีรีบสั่งไว้นะคะ กีบลำดวนปั้นเกล็ดถ้วยสับปะรดนะคะทองแผ่นกรอบนะคะมีกรอบไข่ขาวข้าวแตนนะคะ จำไม่ได้นะคะขนมตัวเองนะคะอาลัววุ้นกรอบวุ้นกรอบนี่น่าจะยังไม่ค่อยได้เพราะว่าฝนมันตกเนาะก็มีอยู่ 4-5 โอ้ไม่รู้เหมือนกันมีเยอะเหมือนกันนะนี่จำขนมตัวเองไม่ได้นะคะแล้วก็กุลิโกะไข่ขาวพวกนี้ค่ะเป็นตัวช่วยอย่างนี้ค่ะคุณพี่เดี๋ยวสมมติว่าทุกคนฟังนะ เวลาที่เราพกขนมจะเป็นขนมแห้งๆเนาะเราก็พกติดตัวไประหว่างที่เราเดินทางหรือว่าเราทำงานเราก็อาจจะใส่ถุงเล็กๆในกระเป๋าเราอย่างเงี้ยค่ะพอบางทีแบบจังหวะที่เราไม่ได้ทานข้าวหรือแบบเราก็เบื่ออาหารเนาะบางทีคุณพ่อคุณแม่เป็นไตระยะสุดท้ายอาจจะกินข้าวไม่ค่อยได้เยอะเงี้ย เราก็ใช้ขนมเสริมเลยค่ะ อย่างน้อยคนไข้ได้พลังงานแหละ นะคะได้พลังงานที่ไม่ได้มีโซเดียมไม่ได้มีโพแทสเซียมแล้วก็ไม่ได้มีฟอสฟอรัสที่มากมายอะไรเลยก็ยังปลอดภัยกว่าการที่เขาจะมา กินแต่อาหารหลักอย่างเดียวแต่กินได้แค่3คำโอเคไหมเนาะอย่างที่เราบอกว่าเราเอาขนมไปเป็นตัวช่วยขนมเป็นยาได้นะคะทุกคนถ้าพวกเรามีความเข้าใจเนาะไปต่อนะคะข้อที่4ค่ะนะคะก็คือ ข้อที่4เนาะเมื่อกี้เรื่องเสริมขนมเนาะเสริมขนมเสริมผลไม้ผลไม้ที่ไม่หวานมากแล้วก็ผลไม้ที่คนไข้โรคไตทุกระยะทานได้อันนี้ก็สำคัญนะสมมุติว่าวันนี้เรามีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะแล้วก็เป็นโรคไตระยะสุดท้ายนะคะหรือว่า 3B 4 5 อะไรก็ตาม ผลไม้ที่เราทานได้เนาะสับปะรดแต่คุณช่วยได้ดีเลย นะคะเปรี้ยวๆหวานๆสับปะรดนะคะคุณก็ซื้อสับปะรดได้เลย นะคะคุณอาจจะเป็นแบบว่าอะไรอีกอะ ชมพู่อย่างเงี้ยค่ะเนาะรสชาติฉ่ำๆอย่างเงี้ยแอปเปิ้ลอย่างเงี้ยค่ะลองกองนะคะองุ่นนะคะพวกนี้โอ้คนไข้มีตัวช่วยเยอะแยะมากมายถ้าคุณโพแทสเซียมไม่เกินคุณก็สามารถที่จะกินผลไม้พวกนี้ได้เพื่อช่วยอาการแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนนะโอเค พวกควบคุมต่างๆของอาจารย์มีเป็นเซตไหมมีค่ะนะคะคุณเข้าไปทักที่ข้อความได้เลยนะคะข้อความเพจเนาะก็จะมีแอดมินบอกมีทุกอย่างนะคะผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เปิ้ลมีทุกอย่างที่คนไข้โรคไตสามารถรับประทานได้และไม่ต้องกังวลว่า ต้องทานปริมาณเท่าไหร่มันมี มันอาจารย์ทำไว้สำหรับคนไข้โรคไตทุกระยะเนาะโอเคเนาะข้อที่4นะข้อที่4นะคะก็คือ ให้ ควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด ควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัดควบคุมโซเดียม เพราะบางทีภาวะโซเดียมเกินก็มีอาการแบบนี้ได้นะคลื่นไส้อาเจียนก็มีได้นะคะหรือ ควบคุมคืออย่างน้อยคือคุณกลับมาอยู่ในโหมดการควบคุมอาหารของระยะไตของคุณอะเนาะคุมโปรตีนเลือกโปรตีนชนิดที่ดีแล้วก็คุมโซเดียมให้ได้นะคะคุมอาหารฟอสฟอรัสให้ได้นะคะหลีกเลี่ยงพวกของหมักของดองพวก อาหารการถนอมอาหารต่างๆนะคะพวกปลาแดดเดียวหมูแดดเดียวอะไรพวกนี้ต่างๆที่มันใส่สารเพื่อที่จะให้อาหารนั้นคงรูปอยู่กับเรานานๆอันนี้ก็ต้องรีบไปควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัดนะคะหรือว่าถ้าคนที่เป็นโรคเบาหวาน คุณก็รีบกลับเข้าสู่โหมดการกินอาหารลดหวานมันเค็มเลือกโปรตีนนะคะแล้วก็มีใยอาหารเยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญหลีกเลี่ยงพวกหวานจัดมันจัดเค็มจัดอันนี้ค่ะทุกคนมันไม่ได้ยาก นะมันไม่ได้ยากเนาะเราต้องเป็นหมอรักษาตัวเองว่าณตอนนี้ฉันมีอาการอะไรอยู่เช่นโอ้คลื่นไส้เมื่อก่อนนะเป็นแบบนี้นะคนบางคนเป็นแบบนี้จริงๆนะเมื่อก่อนนะ คลื่นไส้ไปซื้อยาแก้คลื่นไส้อาเจียนปวดหัวซื้อยาแก้ปวดหัวปวดท้องซื้อยาแก้ปวดท้อง นะคะเป็นอะไรก็จะซื้อแต่ยาซื้อแต่ยาซื้อแต่ยาแต่จริงๆแล้วคุณนั่นแหละค่ะเป็นหมอรักษาตัวเองคุณปวดหัวคุณลองดูซิมันเกิดจากอะไรคุณเครียดเกินไปไหมคุณขาดการออกกำลังกายไหมคุณพักผ่อนน้อยจนเกินไปไหม นะคะหรือปวดท้องปวดท้องนี่เกิดจากการที่คุณกินอาหารไม่เป็นเวลาไหมคุณกินเผ็ดมากเกินไปไหมกินเปรี้ยวมากเกินไปอันนี้คือการหาปัญหาของตัวเองแล้วแก้ด้วย วิธีธรรมชาติที่ ใช้อาหารเป็นยาที่ไม่ต้องไปพึ่งยาน่ะทุกคนอาจารย์นี่แบบบอกเลยนะว่ายาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อยาอะไรน้อยมากที่อาจารย์เปิ้ลจะทานยาพวกนี้ค่ะนะคะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อยาลดกรดอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีเลยนะคะแล้วก็อะไรอีกนะยาแก้ปวดท้องปวดอะไรไม่แทบจะไม่มีเลยนอกจากว่าเกิดแบบอาหารเป็นพิษอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบปวดหัวมากแบบว่ามันร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะมียาอีก1 เม็ดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักการใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะแก้อาการน่ะแก้อาการด้วยการปรับอาหารของเราอ่ะให้สอดคล้องกับภาวะของเราในช่วงนั้นนะคะ เราจะกินยาน้อยมากซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าโอเคแหละยามันช่วยเราแต่ก่อนยาจะช่วยเราอ่ะเรามาพินิจวิเคราะห์ก่อนไหมว่าเราอ่ะ ที่เป็นอาการแบบนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรอันนี้มันจะยั่งยืนกว่าค่ะทุกคนบอกเลยว่าไม่มีใครอยากกินยาเป็นอาหารอาจารย์เข้าใจแต่ว่าเราจะต้องทำยังไงคะเนี่ยก็ต้องเอาวิธีการต่างๆวันนี้อ๋อ ช่วงนี้เราท้องผูกเราแก้อาการแบบนี้ช่วงนี้เราคลื่นไส้เราแก้อาการแบบนี้ช่วงนี้เราปวดหัวเราแก้อาการแบบนี้นะคะช่วงนี้เราเบื่ออาหารเราแก้อาการแบบนี้แล้วเมื่อร่างกายเข้าสู่ปกติแล้วเราจะบอกโอ้โหคุณเก่งมากคุณไม่ต้องกินยาโอเคไหมแต่ถ้าเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคอะไรก็ตามที่คุณหมอให้ยามากินไปก่อนค่ะแต่คุณมาปรับทีหลังพอปรับแล้วคุณหมอก็ค่อยๆลดยาเองอันนี้คือหลักการใช้อาหารเป็นยาที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะทุกคนเหมือนอาหารของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยเบนโตะเนี่ยนะคะอาหารโรคไตพร้อมบริโภคที่คุณไปฉีกซองเนี่ยนะคะหรือแม้แต่อาหารคลีนที่อยู่ที่ศูนย์ที่อำเภอปากช่องเนี่ยนะคะที่อาจารย์เห็นโพสต์บ่อยๆอะค่ะ แบบเนี้ยจะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยเพราะคุณปรับการกินวันนี้อาจารย์เจอพี่พยาบาลนะคะที่มาจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลนครปฐมนะคะพี่มากับสามีน่ารักมากเขาบอกว่าเขารักอาจารย์มากสามีเขานะคะมีค่า eGFR อยู่ที่40กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ขึ้นมา60กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะด้วยความมุมานะความเพียรของพี่เขาที่เป็นพยาบาลนี่แหละค่ะใช้ความรู้ที่อาจารย์สอนไปปรับใช้ให้กับสามีของเขาสามีของเขาสุขภาพดีขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นเขาสองคน happy มากขึ้นแบบชีวิตนี้น่าอยู่สวยงามมากขึ้นก็เพราะการปรับเรื่องอาหารค่อยๆปรับไป ค่อยๆปรับไปทำความเข้าใจไปวันนี้คุณฟังอาจารย์วันเดียวคุณไม่สามารถที่จะไปดูตัวเองได้ตลอดแบบ 100% หรอกคุณก็ต้องฟังวันละนิดวันละหน่อยเอาไปผสมเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าอาจารย์อธิบายเข้าใจง่ายๆเพราะฉะนั้นคุณเอาเคล็ดลับวันนี้ไปใช้อ๋อวันนั้นอาจารย์พูดเรื่องนี้วันนั้นอาจารย์พูดเรื่องนั้นคุณเอามาประกอบกันคุณก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพดีมีความสุขเหมือนคุณพี่พยาบาลที่มากับคุณพี่ผู้ชายในวันนี้อาจารย์แบบขอบคุณมากๆเลยเป็นหลักฐานตัวเป็นๆเลยถึงแม้คุณพี่เขาอาจจะมีตำแหน่งที่ใหญ่โตเนาะโอ้โหนะคะหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลจังหวัดนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะทุกคนแต่เขารักแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาอาจารย์เปิ้ลมากนะคะมาพบอาจารย์เปิ้ลที่ศูนย์อำเภอปากช่องเขาใช้หลักการแบบนี้แหละค่ะ อาการน้ำหนักลดแก้ด้วยแบบนี้เอาเส้นเซี่ยงไฮ้ไปทำแบบนั้นแบบนี้อ๋อคนไข้มีเกาต์จากเกาต์นะ10นะค่ายูริกจาก10นะคะเหลือแค่ 4.9 เก่งมากเลยคุณพี่พยาบาลคนนี้อาจารย์เลยบอกว่าการที่คุณพี่พยาบาลเนี่ยคุณพี่ไม่แน่ใจชื่อพี่ติ๋มหรือเปล่านะคะพี่ติ๋มเนี่ยเขาดูแลสามีเขาแบบนี้รู้ไหมว่านี่คือผลงานวิจัยชิ้นโบแดงของเขาเลยค่ะแล้วมีผลลัพธ์ที่เป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนมากนะคะ เขาดูแลสามีเขาใช้ความรู้ที่อาจารย์สอนบวกกับทักษะในการเป็นพยาบาลที่รักษาที่ดูแลคุณที่ดูแลสามีของเขาทำให้ พี่ผู้ชายค่าไตจาก40กว่าขึ้นเป็น60กว่า แล้วน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น เขายอมที่จะขับรถมาหาอาจารย์ไปโคราชหลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้ ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปค่ะทุกคนมันไม่ใช่การแบบคุณจะอยู่เหมือนเดิมแต่ไตก็ไม่อยากฟอกอาหารก็ไม่อยากเปลี่ยนจะกินเหมือนเดิมแต่ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นเกิดมาชาตินี้อยากกินแล้วก็กินไม่ใช่แบบนั้นเริ่มปรับเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโอเคไหมนะคะเพิ่มพูนความรู้ทุกๆวันนะคะ พี่ชายอาจารย์เข้ามานะคะสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะอย่าลืมนะถ้าดื่มวันรีนอล1เสิร์ฟแล้วเสริมด้วยข้าวแตนได้ไหมคะได้ค่ะคุณอาขัตติยานะคะวันรีนอล1เสิร์ฟนี่หมายความว่าแทนอาหาร1มื้อถูกไหม วันรีนอล1เสิร์ฟในความหมายของคุณอาขัตติยาเนี่ยน่าจะหมายถึงว่าแทนอาหาร1มื้อแล้วคุณอาก็ทานข้าวแตนสักประมาณ1ถ้วยเล็กๆถูกไหมคะอันนี้ได้นะคะหรือว่าถ้าคุณอาอยากจะได้วันรีนอลแล้วก็ ทานข้าวแตนคุณอายังสามารถเสริมผลไม้ได้อีกหน่อยหนึ่งด้วย นี่คือหลักการกินแบบใช้อาหารเป็นยาด้วยความเข้าใจแล้วสุดท้ายคุณก็ไปเป็นหมอรักษาตัวเองอย่างที่อาจารย์สอนเนาะตอนนี้นะคะอาจารย์ก็อาจจะไปที่โคราชไปปากช่องบ่อยหน่อยนะคะใครอยู่กรุงเทพอยากมาเจออาจารย์เปิ้ลนะคะลองถามแอดมินดูแต่ว่าตอนนี้ถ้าไม่ต้องถามแอดมินก็คือ คุณเจออาจารย์แน่นอนเนี่ยในช่วงระยะเนี้ยค่ะนะคะเนี่ย3 4 5 6 7 8 9 10 วันเนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะไปปากช่องในช่วงเช้านะคะเพราะว่ามีคนไข้เยอะแล้วก็ไปช่วยวางระบบให้มันดีตอนนี้ก็โอเคมากและขึ้นละเยอะนะคะก็ถือว่า 80% แล้วค่ะที่โอเคมากนะคะแล้วก็ใครอยากจะไปเจออาจารย์ที่นั่นก็ได้ใครอยากจะไปสั่งอาหารหรือว่าจะไปซื้อผลิตภัณฑ์อาจารย์เปิ้ลที่ศูนย์อยากไปขอคำปรึกษาก็ได้นะคะที่ปากช่องเนาะอยู่ระหว่างโรงพยาบาลปากช่อง2คือคุณมาจากกรุงเทพเนี่ยคุณจะเจอโรงพยาบาลปากช่อง2ถูกไหมแล้วก็ตึกอาจารย์อาจจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะห่างกันไม่เกิน100 เมตรนะคะแล้วก็พอเจออาจารย์เปิ้ลตึกสีฟ้าก็โอ้โหรูปอาจารย์ใหญ่มากแล้วก็เป็นเทศบาลตำบลปากช่องแล้วก็โรงพยาบาลปากช่องนานาหนึ่งนะคะอยู่ตรงกลางเขาเลยเนาะเผื่อมีโอกาสแวะเวียนผ่านไปนะคะใครอยากไปก็แจ้งแอดมินก็ดีนะอาจารย์สอนดีมากขอบคุณมากนะคะคุณอุสาน่ารักจังเลยนะคะอาจารย์สอนดีมากขอบคุณค่ะนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอย่าลืมนะเนาะโอเคนะจ๊ะใครจะไปติดตามอาจารย์เปิ้ลนะคะก็ไปติดตามที่เพจ Facebook นะคะ อาหารโรคไต by อาจารย์เปิ้ลนะคะ YouTube นะคะก็อาหารโรคไต by อาจารย์เปิ้ลเหมือนกันนะคะแล้วก็ช่อง TikTok นะคะ แล้วก็ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ก็จะมี TikTok มี Shopee มี Lazada นะคะแล้วก็มี Line นะคะมีเพจ Facebook แล้วก็มีศูนย์นครราชสีมาแล้วก็ศูนย์อำเภอปากช่องโอ้โหมีซะทุกสิ่งอย่างนะคะสะดวกที่ไหนไปที่นั่นอยากสั่งช่องทางไหนสั่งช่องทางนั้นโดยเฉพาะใครที่สั่งอาหารโรคไตของอาจารย์เปิ้ลแบบรายเดือนคุณไม่อยากชำระเงินสดคุณก็รูดบัตรเครดิตได้เนาะเห็น Shopee เขามีเนาะ ใช้บัตรเครดิตก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณก็อาจจะสามารถมีแบบโปรโมชั่นผ่อนของคุณ ก็ใช้บัตรเครดิตก็ได้ หรือว่ามีคะแนนมีส่วนลดอะไรนะก็เป็นแบบสำหรับคนที่ชอบสะดวกในการใช้ Shopee เนาะโอเคนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมนะไปเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะ บ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุด อาหารของคุณก็เป็นยาด้วยนะคะลาทุกคนไปก่อนแต่ต้องไม่ลืมค่ะ กินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ชาว TikTok นะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณต้นอ้อ คุณอาขัตติยานะคะ คุณพี่โคสิตากันนะคะ ทุกๆคนเนาะบ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะนะคะ